กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ พบกับการไหว้นะคะของคุณย่านะคะไหว้ให้กับเอฟ
ของคุณย่าอาชินะคะ
ซีค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ เอฟ ซี จากไหน
ค่ะ
ยังยังไม่ได้เอารายชื่อมา
เมดนี่บ่ละ
เดี๋ยวกล้วยเอา
ขนใส่
แดงลงเดิม
เอาไว้สามดีก
ฮะ เออ เอาไว้เด้อเดี๋ยวพี่ พี่ให้
พวกมาลายนี่นะเบิดเลยบ่เอ๋
อืม
เจ้าอันนี้เอาไว้ อันนี้
รอรายชื่ออยู่นะคะ
แม่ที่เอารายชื่อมา
อืม
เก้าลูก
อืม มะพร้าวอีกเก้าลูก ดอกไม้อีกดอกไม้รอไปนู่นเหรอแม่สุรพีเหรอ
พอแล้ว ครับเออไปนอน
โอเค มะพร้าว
แน่นแท้เนาะ
อลังการงานสร้างมาจากเมื่อวานนี้ วันที่สิบหก อืม
ไหน ไหน ยัง
คุณสิริพร
ยัง
ซูชิ
อืม คุณสิริพรชูชีนะลูกชายจำได้
ศิลพรชูชี
เพื่อนย่าชีนะ ที่มาบ่อยๆนะ
อืม
นก
พี่นก พี่นก พี่นกพี่จิตร เสี่ยว
นี่ปู่เรานะคะ
ค่ะเสี่ยวเพื่อนนั่นแหละ
สวยงามเลย
อืม เสี่ยวคุณย่านั่นแหละสวยๆนะ
ลอตเตอรี่
ใช่คุณสิริพรชูชีหรือพี่นกนะคะ
สิริพร
คนถูกลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ โอ้พี่นกน่ารักมากเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ที่ถูกลอตเตอรี่เมื่อวานนี้
เก้าลูกจากนกนะคะ
มามะพร้าวเก้า
เก้าลูก
โชคดีเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบหกนะคะ
ทีละเก้าลูก
ก็เลยมาไหว้นะคะ
เอามันแต่พูนเพิ่นไม่ได้ได้บัดนี้เอ๋ แต่พูนแล้วมันพันละไม่ได้อันอันไหวได้ มันไม่ได้อันนี้นะ อืมมันไม่ได้แล้วมันเบิดแต่นี่นะมันไม่ได้
เหลือยังไง
เก้าบ่นี่นะบอกเก้าเอาไปพุ่นเก้าบ่
เอามะพร้าวกับน้ำแดงนะ ที่เหลือก็ไว้นี่เบิด
เอาไปพุ่นบ่ เก้า
พี่นกที่ลำสวยๆตัวเล็กๆขาวๆนะ
เออคนนั้นแหละ
ก็เลยเอาของมาจัดไหว้นะครับ
เลขท้ายสามตัว
อ
เลขท้ายืสาม
ม
โอ้เลขท้าย
ตัวนะคะ
ได้รางวัลเลขท้ายสามตัว
สามตัว
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหก
แกอยู่พิจิตร
มีกล้วยมีไข่มีน้ำแดงนะคะ มีมะพร้าว ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อืมได้เลขท้ายสามตัวเมื่อวานนี้ค่ะ
ครบเลยนะ ครบเลยนะเครื่องเก้านะ
ค่ะ เครื่องเก้า
เครื่องเก้า
เครื่องไหว้ก็มีไข่ มีน้ำแดง มีแอปเปิ้ล
เครื่องเก้า
สาลี่กล้วย
ไข่ ไข่ด้วยน้ำแดงมะพร้าวกล้วย
ไข่มะพร้าว
ชีวิตจะได้กล้วยกล้วย
กล้วยเยอะมากเลย
ป้าคำใสก็ยังไม่
ไหว้องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานะคะ
เพราะว่าเขาไม่ชอบ
ถ้ามีลำก็คงได้ลำแล้วเนาะอืมพ่อปู่ไม่เป็นไรพ่อปู่ได้ยินเสียงดนตรีอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
เขาก็ไม่ไม่จ่าย เป็นใครมาถึงอะไรไม่รู้ ยังไงต่อ แล้วโอนจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้
ค่ะ ตอนนี้คุณย่าชีกำลังไหว้ให้พี่นกนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ ขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ รอรับชมใหม่รอบหน้าจ้า